สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สวนอิคุณนายจะมาบอก เขาเรียกอะไร มาบอกเล่าวิธีการเพาะผักปลูกผัก ในฉบับของอิคุณนายที่เจ็บมาเยอะ อย่างวัสดุปลูกที่ใช้ วัสดุเพาะที่ใช้ก็ จะเป็นพีทมอสเนาะ อย่างที่สวนใช้ของนำเข้าจากเนเธอร์แลนด์ ผสมกับมูลไส้เดือนที่เลี้ยงเอง นี่เลี้ยงเอง เลี้ยงเองค่ะ เห็นปะ อันนี้เลี้ยงเอง อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ ร่อนไปแล้ว เก็บไปแล้ว อันนู้นยังนู้นยัง แล้ว การเลือกเม็ดพันธุ์ ปุ๋ยจะเลือกอยู่ไม่กี่ร้าน ก็มีไทยล้านนา อันนี้ ยี่ห้อนี้ ส่วนตัวชอบนะ ของอันนี้ คือเพราะผักงาม ผักงอกดี งอกแทบจะ 100% เลยก็ว่าได้ แล้วก็ จะมีของธรรมชาติฟาร์ม ธรรมชาติฟาร์มเขาก็อัตราการงอกเขาก็สูง แต่ถามว่าถ้านั่นอะของไทยล้านนาดีกว่า จากที่ลองมาหลายเจ็บมาเยอะอย่างพูดอย่างที่บอกอะค่ะ แล้ว การที่เพาะ เราเพาะมันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ลืมมาออกตากแดด มันก็จะยืดน้องก็จะยืดแบบนี้ ที่จริงอะ เราจะเพาะแค่1คืนเอาไว้ในร่มแค่1คืนมัดถุงพลาสติกอย่างที่เคยทำคลิปลงไปเนาะว่าเอาไว้แค่1คืน แล้วก็เอาออกตากแดดผักปุ๋ย 100% 100ทั้ง100ปุ๋ยใช้แดด 100% หมด การที่ เราทำเลี้ยงผักปลูกผักแดดร้อยเนี่ยแดดร้อยฝนร้อยมันมีข้อดีตรงที่ว่า น้องแข็งแรงน้องสังเคราะห์แสงได้ดี ถามว่าคุมแสลมได้ไหมได้ แต่ถ้าฝนตกหน้าฝนเราต้องมาดึงแดดไม่มีเราก็เก็บผ้าแสลม ให้น้องได้สังเคราะห์แสงอีก แดดไม่ถึงน้องยืด แล้ว พออยู่ในตะกร้าแบบนี้ อยู่ในตะกร้าแบบนี้5วัน เราก็จะเอามาลงถาดแบบนี้ ถาดแบบนี้ ถ้าอย่างถาดแบบนี้อันนี้ผักอายุก้า14วันดูความเนาะโตของน้องคือผสมดินกับไส้เดือนพีทมอสกับมูลไส้เดือน อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะที่ลองมากับตัวว่าผักมันงามดีเห็นไหมอันนี้น้องอายุ14วันปกติ14วันอะที่เพาะจริงๆเลยใช้พีทมอสจริงๆเลยน้องไม่โตขนาดนี้ อันนี้ถ้าถามว่าลงหลุมได้ไหมได้แต่เรารอ20วันให้น้องโตกว่านี้ก่อน แล้วที่ถามกันเข้ามาว่า ทำไมเพาะแล้วมันตาย เพาะแล้วน้องไม่งอก อันนี้ก็ต้องดูว่ามันเพาะกันยังไงเนาะ ที่ปุ๋ยบอกหมดนะไม่ใช่ว่าจะกักจะนู่นจะนี่จะนั่น แล้วพอเพาะเสร็จปุ๊บ เราเอาลงหลุม ก่อนลงหลุมแล้วหมักดินผักสลัดชอบดินร่วนดินโป่งดินซุยไม่แน่น รากขยายเดินได้ดี ระบายน้ำได้ดี พอนั่นก็สูตรใครสูตรมันถ้าเราจะผสมดินอย่างที่สวนอิคุณนายผสมมีกาบมะพร้าวกาบมะพร้าวสับเล็ก1ส่วน หน้าดิน1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน มูลไส้เดือน1ส่วนมูลวัว1ส่วน ถามว่าทำไมต้องใช้มูลวัวกับมูลไส้เดือนทางสวน ใช้เวลาหมักแค่7วัน คือเราไม่ได้หมักเป็นเดือนหรือ2สัปดาห์ขึ้นหรือเป็นเดือนเราไม่ได้หมักขนาดนั้นที่แบบว่า จะมีเวลา เพาะยาวๆเนาะ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแปลงมันน้อยทำแปลงน้อยไว้ เราไม่ได้มีหลายๆแปลงแบบ10แปลง20แปลงอย่างนั้นไง เราก็ใช้เวลาสั้นเราก็ใช้แบบนี้2อย่างถ้าใช้ขี้วัวล้วนๆรากเน่า เพราะเราหมักไม่ถึง เราก็ใช้มูลไส้เดือนด้วย พอ ทำไมถึงใช้ทั้งกาบมะพร้าวสับเล็กและขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวอุ้มน้ำดีเก็บความชื้นดีกาบมะพร้าวสับ ทำให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี ข้อดีของเขาจริงๆผักสลัดนี่เขาชอบความโปร่งมาก ถ้า ถามว่า แล้วฉีดอะไรไหม ถ้าเป็น น้ำหมักตัวอื่นก็เป็นแค่ช่วงระยะ30วัน 30วัน ขึ้นไปจะฉีดน้ำหมักเป็นน้ำหมักปลากับน้ำหมักผลไม้ วันนี้ปุ๋ยลืมเอามา อ๋อบอกอีกอย่างนึง ก่อนเอาผักลงแปลง1วัน ไดนาไมต์ เอาโรยหน้าโรยดินแล้วก็พรวนพรวนพรวน ไดนาไมต์เขาช่วยในเรื่องการฆ่าเชื้อรา เชื้อราไม่ดีเชื้อราที่ทำให้รากเน่ารากผักสลัดเน่า และเขาจะปรับสมดุลค่า pH ในดิน ให้มันคงที่ ส่วนถ้าถามว่าปลูกผักมา มีหนอนบ้างไหม มีหนอนกวนไหมมีเพี้ยไหมมีเพี้ยปากกัดปากดูดบ้างไหม เจอค่ะ ตัวช่วยที่สวนอิคุณนายก็เช่นกันนี่ กัปตันเมทาบิล เขาปราศจากสารเคมี 100% เลยนะนี่เขามีตัวรับประกันมาให้ คือแบบปราศจากเคมี 100% ทางสวนรับประกันได้ว่า ปลอดสารเคมีทุกอย่าง ทุกอย่างที่ใช้คือถ้าไม่ชีวภัณฑ์ก็ พวกหมักเองทำเองน้ำหมักเองอะไรประมาณนี้ นั่นแหละค่ะ เอาทริคดีๆมาบอกว่าถ้า จะเพาะผักให้งาม ผสมมูลไส้เดือนกับพีทมอส แล้วผักมันจะเหมือนเราแบบว่า ได้สารอาหารเพิ่มไปอีก เขาก็จะงามโตไว ไม่ได้ใส่อะไรมาก ปลูกผักถ้า เราเข้าใจเนาะมันก็จะง่าย ง่ายมาก วันนี้เอาทริคดีๆมาบอกแค่นี้แหละค่ะ ไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่